สวัสดีครับ อันนี้เรียนวิชาอะไรอยู่ครับ
ก็เรียนวิชา คณิตค่ะ แต่ทำงานอังกฤษ ใช่ ชีวิตคนเรามันจะย่ำอยู่กับที่ไม่ได้
เห็นไหมครับว่าห้องสสวทเรานี่จะเน้นช่วยเหลือกันนะครับ คุณรู้สึกยังไงครับกับการเรียนห้องนี้ ขอแบบดีๆครับ
รู้สึกว่า ออกไปกำชับด้วยว่าดีๆก็คือว่าถ้าเราแบบตั้งใจ ถ้าเราแบบตั้งใจที่จะเรียนจริง ๆ นะก็คือมาห้องนี้เพราะว่าครูทุกคนก็จะสอนแบบว่าเต็มที่ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนก็มันต้องไปพร้อมกันอะไรเงี้ยนะมีการช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลามิตรภาพที่ดี เวลามีอะไรก็คุยกันด้วยเหตุผล เข้าเรียนตรงต่อเวลาก็คือขาดน้อยนั่นแหละ ก็จะเรียนพร้อมกันได้เร็ว อือฮึ
รู้สึกยังไงกับห้องเรียนนี้บ้างครับ
ก็ SMT นะครับ น้องเข้ามาก็ดูอย่างเพื่อนๆพี่ไปนะครับ ช่วยแพนกล้องทางนั้นหน่อยครับ ก็ประมาณนี้เลยครับครูสั่งงาน น้องก็ถ้าน้องเรียนคิดว่ามันชิวๆมันก็ชิวๆแล้วก็ SMTE มีกิจกรรมมากมายที่แบบว่าให้ทุกคนได้ทำมีทั้งเข้าค่าย มีทั้ง แข่งฟิสิกส์สัพยุทธ์มีแบบโครงงานจบ มันทำให้น้องได้เพิ่มประสบการณ์มากขึ้นนะครับ น้องก็เข้ามาเยอะนะครับ มาเป็นสายของพวกพี่
นี่เรามาทำอะไรกันครับ
ค่ะมานั่งเฝ้าเพื่อนแก้
มานั่ง
มานั่งเฝ้าเพื่อนแก้
อันนี้คือสีหน้าของคนตกนะครับ
นี่
อย่าไปให้ดูอย่าไปให้ดูคะแนน
อ๋อออนให้ดู
อันนี้แค่วิชาอะไรครับ
วิชาฟิสิกส์ค่ะ
นี่ค่ะเห็นไหมคะ
โอ้โห
นั่งเพื่อนแก้ค่ะ
หน้าที่โอ้โหหนักเลย ก็คือเลขศูนย์มันใหญ่มาก
เขาไม่รู้หรอก
คะแนนข้างหน้าจะได้รู้
ครูอะไรสอนครับเนี่ย
เออ บอกว่าอย่าดูคะแนน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บรรยากาศ อันนี้รอบกี่รอบแล้วครับ
รอบกำลังจะรอบที่สอง
อันนี้
คนนี้โดนไปสองรอบแล้วครับ
ใช่ครูโดน
เมื่อวัน
ใช่เหรอ
ใช่โดนไปสองรอบ
โดนไปสองรอบครับ
แล้วรอ8คนนะฮะ
โดนทาง
โดนถามเขาละ
นี่ครับกำลังถามกันอยู่ครับว่า
ไอ้เหรอ ก็เนี่ยแหละ
แก้อะไรกัน
หมอถามว่าโดนถามอะไร
ทำไมถึงทำไมหาพลังงาน เสียทานสักอย่าง เสียทานอะไรวะ
ไม่ผมไม่ได้ตกครับนี่ครับ
หนูตกน้องไม่ได้ตก
เขาแก้ผ่านแล้วค่ะครู
แก้ไปแล้ว
อ๋อเขาเลยไม่ตก
เขาแก้ผ่าน
รู้สึกยังไงกับการสอบครั้งนี้บ้างครับ
อาทิตย์ที่แล้วมั้งคะใช่ป่ะอาทิตย์ที่แล้วอะ
ยากครับ
ยาก
ใช่
มันก็ยากมันก็ยาก
ยากตรงไหนอะไรคือคำว่ายาก
บอกแล้วห้องสสวทไม่จำเป็นมีคนเก่งตลอด ครูไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครูสวัสดีค่ะ
ดูคุยกันนี่อยู่
ยากตรงไหนครับ
ก็
นี่นะครับ ครบแล้วแต่ผมอยาก
ฮะ
ครับ
ไม่จริงมันไม่ครบหรอกครู
ผมมาอัพเสร็จแล้ว
ครูไปแล้ว
โอ้ย เมื่อกี้ครูทวงงานนะครับ
เห็นขน
นี่นะครับ มาดูกันว่าคุณบีมจะแก้ผ่านไหมครับเป็นรอบที่3
สอง
เอาสอง
บักหอย
ใครบอกว่าห้องสสวท สอบตกไม่เป็นไม่จริง
มันเป็นเรื่องมันจริงอะนะเอาจริงบางทีการนั่งแก้เป็นประสบการณ์ชีวิต บางทีถ้าเราแบบจะผ่านตลอดเวลามันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันต้องแบบว่าผ่านการฝึกฝน
มันต้องมีสีสันบ้างชีวิตนี้
ต้องเป็นการฝึกฝนแบบทบทวนความรู้
ใช่ ชีวิตนี้คือมันจะจำเจแต่สีดำอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีสีเขียวสีอะไรมาผสมด้วยมันถึงจะมีชีวิตชีวาถูกไหม
ใช่ถูกต้อง
คนเราจะผ่านตลอดเวลาไม่ได้ เอาจริง มันต้องมีสีสันเข้ามาเราจะได้รับรู้ไงว่ามันเป็นยังไงแล้วรอบต่อไปก็มีอีก แน่นอนอยู่แล้วเนาะแล้วเรามารู้อีกทีคือปลายภาค ว่าเกรดสี่นั้นจะมาหาเราหรือไม่ มาชมกันครับ
ก็ เดี๋ยวตัดไปตอนที่สอบครั้งที่สองว่าเสร็จหรือผ่านหรือไม่โอเคครับ
แล้วสอบแล้วค่ะ ใช่สอบแล้ว
รู้สึกไงกับการเรียนภาษาอังกฤษในห้องเราครับ
ก็ ไม่ได้ยากนะคะ แต่ว่ามีชั่วโมงการเรียนที่เยอะพอสมควรเลย ค่ะ สี่คาบนะคะก็ปกติค่ะนะคะก็ห้องการเรียนของเรานะคะ ก็เรียนทั้ง conversation แล้วก็ grammar เลยค่ะ ก็จะเจอหน้า teacher อยู่บ่อยๆนะคะ
ไม่ใช่หรอครับหนุ่ม
แจ้งเตือนทุกวัน แต่ว่านะคะ การเรียนของเรานะคะ ก็จะมีความสนุกอยู่หลากหลายรูปแบบค่ะ เพราะว่าคนในห้องนะคะสามัคคีกันเรียนค่ะ แล้วก็ได้ความหลากหลายมากเลยนะคะ
นี่ ดูครับดู
ได้18เต็ม20
นี่อันนี้คือพิธีกรรายการเรานะครับ
ใช่ใช่พิธีกรหลักเลยพิธีกรหลักเลย
สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะสัมภาษณ์ไปแล้วใช่ป่ะ ก็จะ
รู้สึกไงครับกับการสอบที่ได้18เต็ม20
รู้สึกแบบว่ามันก็ดีนะแบบว่ามันก็ท้าทายความสามารถของตัวเองดีอ่ะ ซึ่งสำเนียงของเราก็อาจจะไม่ค่อยได้เป๊ะมากไม่ได้เป๊ะปังอลังเวอร์เขาเหมือนกับคนอื่นเขาหรือคนที่ถือกล้องอยู่ที่แบบโม้โม้ได้20อะไรเงี้ยก็กระจอกบอกเลยคนแบบ
เดี๋ยวตัดไปดูเมื่อวานนะครับที่ไปสอบ
ก็บอกแล้วไงว่าชีวิตมันต้องมีสีสันคนเราถูกไหมเราจะได้เต็มมันก็น่าเบื่อมันเต็มบ่อยแล้วอะนะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพระเจ้าค่ะ
เอาดีๆครับ อันนี้เอาไปแนะนำนะครับ
俺は神だ。よろしくね、皆さん。
เอาของภาษาอังกฤษครับ
Hello everyone, I am the god of this class. So nice to meet you.
โอเค
That
รู้สึกยังไงกับห้องเรียนนี้ครับ เอาแบบดีๆ เอาแบบการเรียนครับ ไม่เอาอย่างอื่น
ก็สนุกดีนะคะ ก็แบบครูก็สอนดีค่ะ แต่ว่าเพื่อนในห้องก็ซนๆนิดๆ
แล้วอยากจะแนะนำให้น้องมาเรียนห้องนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะหนีไปซะโอเค
เอ้ยให้น้องมาเรียนสิ
เดี๋ยวตัด เดี๋ยวไปตัดต่อใหม่เอานะอาม
อยากให้น้องมาเรียนห้องนี้ไหมครับ
อยากค่ะก็แบบเราจะได้เป็นครอบครัว SMP ด้วยกันนะคะเฮ้ย
How do you feel about this class?
Well, this class is really great. I love everybody and especially Puwanat. So, guys, please subscribe to his YouTube channel. What's your YouTube channel, Puwanat?
ESMTE.
Yeah, so you have to subscribe in his YouTube channel. So click like and subscribe.
Thank you.